ข้าวเหนียวกินบ่เบิด <laughs> ตากแห้ง โอ้ สวัสดีค่ะ จักสิไปถ่ายไสให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ถ่ายอ้อมเถียงนาน้อยอยู่นี่ล่ะ โอ้ เบี้ยบักหุ่งก็หลายอยู่ เอายายไปปลูกไสน้อ บัดนี้ไปปลูก คือหลายขึ้นหลายแท้หว่าน ผักผสมประสาน อันนี้ผักอีหล่า ผักกะเพราใหญ่ กะเพราควาย ผักกะเพราโบราณ สมัยโบราณล่ะพี่น้อง กินแต่จั่งซี้ล่ะ แต่พ่อแต่แม่ปู่ย่าเพิ่นพากิน กะเพราใหญ่เพิ่นเอิ้นกะเพรา อันนี้กะเพราน้อย ใช่ล่ะ กำลังเกิด โอ้ย ดอกกะเพรากำลังเกิดน้อยๆ พี่น้อง โอ้ บักพริกต้นนี้ดอกดกอยู่ตัวนี้ มันสิจับบ่หน่วยมันนี่ เอ้ย พาพี่พาน้องชมสวน ชมมาข้างเถียงนาคือเก่าเหมือนเดิมล่ะพี่น้องเอ้ย พ่อพันธุ์กบตัวนี้ นี่ล่ะแม่พันธุ์กบ นี่บ่อพี่ เอ้ย แม่พันธุ์กบ พุ้น ใส่นี่ อ้อมเถียงไปเลาะเบิ่งหน่อไม้ก่อนพี่น้อง เบิ่งหน่อไม้ก่อน ฝนรินฝนย้อยมาใส่ สามสี่เทื่อแล้วตั๊ว มันต้องเกิดละหน่อไม้ อ้อมเถียงนาอยู่นี่ล่ะ นี่เด้ <laughs> อยู่ใกล้ อยู่ใกล้เตาไฟเตาเฮ็ดกินล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งทางหลังเถียงเบิ่ง หล่นลงมาอีก เฟือนก็ได้ ทางหลังเถียง ข้างเถียงหลังเถียง กอนี่เกิดบ่หน่อไม้ เอ้ย กำลังตุปุติปิพี่น้อง น่ะ สองหน่อละตัวนี้ โอ้ย มีหลายหน่อตัวพี่น้อง แต่มันก็อยู่ข้างใน อ้อมเถียงไปนี่ล่ะ เต่าหนึ่ง สามแล้ว สี่ สิพอได้กินอยู่ดอกกัน ฝนโหยลงมา รินค่อยๆ ก็ขอให้รินลงมาต่อๆ กันจักสามสี่เทื่อมันก็ได้กินแล้วตัวหน่อไม้ เอ้า คานนำข้างเถียงนาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ย่ายูนจักสิพาไป <laughs> ถ่ายหม่องใดให้พี่ให้น้องเบิ่ง เบิ่งนำข้างเถียงกอหน่อไม้นี่ล่ะ ลิ้น นี่กำลังพ่นขึ้นมาอยู่พี่น้อง อยู่ข้าง นี่ พ่นขึ้นมาอยู่ สอดออกป่องได้แล้วก็สิหลุมมัน โอ้ หลุมบ่เนี่ย อาล่ำ <laughs> อาล่ำนี่ไปหลุมคนบ่ หมดคันก็ได้ จัดดี จัดเดียดๆ ดาดๆ อยู่หมดคันก็ได้ ส่องออกไป ส่องออกไปพุ้นละ นำข้างเถียง โอ้ย ฮ้องเบเบหั่นละ งัวก็ได้ เอา เอา ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ย่างอ้อมไปทาง